สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ของวันที่1นะคะ วันที่1กุมภาพันธ์เดือนใหม่แล้ว เดือนที่ทุกคนจะแตก 12 ล้านนะคะ โอ้ปังอีกแล้วทุกคนแตก 3 ตัวนะคะ แตก 3 ตัวอีกแล้วแต่ว่า นอยพิเศษเราตายนะคะนอยพิเศษแต่ก็ใครติดเบิ้ลไว้ก็คงหมานนะคะ เพราะว่าเบิ้ลโอ้มันมาหามเนาะแอดนึกว่ามันจะมา622 688นะคะ นี่ถ้ามา622เราได้เจาะนะคะ อันนี้ถ้ามา688นี่อู้มันเบิ้ลไปเบิ้ลหน้านะคะ มันไปเบิ้ลหน้าแต่ตัวนี้ก็เป็นเบิ้ลตัวนี้มันเราแตกไปทั้งหมด3หน่อยนะคะ อันนี้เข้าตัววิ่งลูดตัวเจาะไม่เข้านะคะนอยนี้ตายค่ะนอยนี้ตายนะคะ ได้แค่ตัววิ่งค่ะ ได้แค่4นะคะ นี่ค่ะ ตัวเจาะไม่เข้าตัวเจาะมาอยู่ตรงนี้แยดว่าแล้วมันต้องใช้คู่กันได้นะคะ อันนี้เห็นไหมอันนี้ก็ใช้คู่กันได้ค่ะ นี่68ก็มีนะเนี่ยสูตรนี้ใช้คู่กับสูตรนี้ สูตรนี้ใช้คู่กับสูตรนี้เนี่ยค่ะ2สูตรนี้ใช้คู่กันได้เลย3ตัวนะคะ เราแตกนอยเน้นจริงๆด้วยแตกนอยปกแล้วก็แตกนอย VIP นะคะ เย้นอยที่แอดเน้นให้นะคะ ก็คือเราจะเน้นกันอยู่แค่นอยปกแล้วก็ VIP นะคะ สูตรแอดนอยกิจกับนอยพิเศษเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยน่ารักเมื่อก่อนนอยกิจเป็นพระเอกนะคะ แต่แอดให้ตกรอบไปแล้วค่ะ เมื่อก่อนนอยกิจแตกดีดีแต่ว่าเดี๋ยวนี้เรามาแตกนอยปกติก็ดีแล้วค่ะ แตกนอยปกติเพราะว่าทุกคนคงจะหาที่ซื้อได้นะคะนอยกิจบางที่ขายบางที่ไม่ขายโอ้ยวุ่นวายค่ะ บางคนอยากแตก3ตัวเนาะแล้วพื้นที่มันแคบเป็น2วันที่แอดให้ตัว3ตัวน้อยนะคะแล้วแตกในกรอบทั้ง2วันเลยค่ะนี่ค่ะ เพราะว่าพื้นที่มันแคบไงคะแอดเขียน3ตัวไม่ได้โอ้ยเนาะมันไม่สะใจแอดเลยนะคะ เพราะว่าแอดจับ3ตัวไม่ได้ถ้าจับ3ตัวได้ไม่แน่อาจจะมี4 1 1 4ให้ด้วยก็ได้นะคะ พื้นที่แอดเต็มค่ะ โอ้ยแต่แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ วันพรุ่งนี้แอดขอทำสูตรรวมนะคะทำสูตรไอ้นี่แล้วกันทำสูตรรวมไปก่อนแล้วกันนะคะ สูตรนี้ เดี๋ยวค่อยทำใหม่นะคะ หรือจะเขียนให้ ในคลิปเดียวกันนี่แหละค่ะ แต่ว่าวันนี้แอดเขียนเป็นแบบสูตรรวมให้ก่อนนะคะ แล้วก็แตกตามนี้นะคะ เย้ดีใจจัง แตก2วันติดเลยทุกคน แล้วก็เป็นนอยเน้นด้วยนะคะ ทั้ง2วันเลยใช่ไหม เมื่อวานเราแตกอะไรคะ แตกพิเศษกับปกเนาะ หรือแตกกิจกับปกแตกกิจไว้ ไปว่าเขาว่าไม่ใช่พระเอก วันนี้ก็แตกนะคะว้ายดีใจด้วยนะคะแล้วมีแต่เลขหามอ่ะมีแต่เลขไม่เยอะด้วยนะคะ วันนี้เพราะว่ามันเป็นเลขหามหมดเลยนะคะ แอดก็งงอยู่ทำไมจับได้แต่อย่างนี้ พอมาดูวันนี้ค่ะ ใครบอกให้พื้นที่เยอะล่ะ ก็มันมีแต่เลขหามเนี่ยดูดิมันมีแต่แบบไอ้นี่แอดนี่แอดจับให้ใหม่ก็ได้แต่หามนะคะแอดแปลออกมาค่ะ เอ้าไม่กี่ตัวหรอกทุกคน เน้นให้ไปที่นอยปกแล้วก็ VIP เช่นเดิมนะคะถ้าใครจะเล่นก็ลองลงสนามตอนนอยปกนะคะแต่ก็อะไรก็ไม่แน่นอนนะคะ3ตัว3ตัวนะคะอะไรก็ไม่แน่นอนเนาะ แตก2นอย3วันติดแล้วเป็นเลขที่น้อยมากที่แอดให้น้อยมากค่ะปกติให้เยอะมากนะคะแล้วก็แตกในตารางด้วยในตารางนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ไม่เยอะนะมีแต่เลขหามเนี่ย เอานี่ไง774มีแล้ว โอ้ แอดเพิ่มปากกาสีแดงนี่เพิ่งเพิ่มให้นะคะ994664รู้สึกชอบ มาดูกันนะคะวันที่1แอดให้ไปที่67นะคะวันที่1ให้ไปที่67อันนี้รวมนะคะขอรวมเลย จับคู่ให้ไปที่59 95เอ้ย56 57 58 95นะคะ69 67 97นะคะ68 98 74 64 94 78นะคะ อู้เลขสูงทีเดียวเลยนะคะเลขสูงทีเดียว67นะคะ เอ้า67ยิ่งไปตรงกับสูตรไทยอยู่นะคะ669977มาจากตรงนี้นะคะ669977มาดูในตารางกันค่ะมันโล่งๆเนาะ มาดูในตารางกันนะคะในตารางมี9654781นะคะ9654781 9654781ทำไมไม่มีศูนย์เลย จับในตารางนะคะตามสูตร8คู่นะคะ7 9 7 6 976 974 956 954 776กลับหัวเอานะคะต้องกลับหัวนะทุกคนซื้อเลขไม่กลับตับแตกได้774 756 759แล้ว754ค่ะนี่ก็กลับหัวเอานะคะนี่ปากกาแดงแอดเขียนให้แล้ววันไหนที่แอดลืมเขียนให้ก็กลับเอาเด้อค่ะนานๆจะถูก3ตัวทีนะคะแอดก็เน้นให้ที่นอยปกแล้วก็ VIP เช่นเดิมนะคะ อันนี้ก็คงจะเพิ่มมาเยอะหน่อยเพราะว่ามีแต่เลขหามทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย มันจับได้แต่อันนี้แอดก็เลยเพิ่มให้อีกนิดนึงนะคะนี่ เพิ่มให้พวกช่วงหลังนี้นะคะเพราะว่าพวกข้างหน้ามันเป็นอย่างนี้หมด เพราะว่าในตารางก็มีแต่อันนี้นะคะ แอดก็ต้องเอามาจับใหม่ให้ หรือใครไม่ชอบที่แอดจับให้ไปในตารางได้เลยค่ะมีหลายตัวที่แอดยังไม่ได้จับนะคะมีหลายตัวที่แอดยังไม่ได้จับ7 <laughs> ทุกคน714สวยจังเลย มีบัวละ714นั่นมี614เอ้าไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอามันไปหน่อย714ทุกคนบอกโอ้ กระดาษมันเหลือเยอะดิทุกคน เอ้าเผื่อมันมาค่ะ เราจะได้ไม่ต้องร้องโอดโอยกันนะคะ ทุกคนบอกทำไมไม่เอา1718วะติ จักแล้วมันไม่มีบ่นี่ เอาเพิ่มอีกหน่อยสักคู่ถ้างั้นอะ เพิ่งเห็นเหมือนกันค่ะ เอาเผื่อได้โต๊ดกันคนละ2 บาทมันมีแต่เลขหามทุกคน นี่แถวนี้ใช่หมดเลยนี่ อันนี้มาจาก ในตารางนะคะนี่มาจากในตาราง โอ้อันนี้9มีแล้วนะคะอันนี้แอดกลับมาจากตรงนี้นะ อ้าว776 779อ๋อ กลับหัวเอา เราแตก3ตัว2วันติดเลยนะคะหลังจากที่ห่างหายกันมา2วันติดแล้วก็2วันติดแล้วก็2นอยด้วยนะคะ2นอยติดเลย แล้วก็เป็นเลขที่แอดให้น้อยด้วยชุดน้อยด้วยแตกในกรอบหมดเลยนะคะทั้ง2วันนะคะ ใช่ไหมแตกในกรอบหมดเลยเนาะทั้ง2วันค่ะ8ชุด ถ้ารวมกับหัวด้วยก็เป็น9ชุด10ชุดนี่แหละค่ะ ใครจะเล่นแต่3ตัวก็ลองพิจารณาดูอุ้ยถ้าใครเล่นแค่3ตัวเนาะ2วันเพราะว่าแอดให้น้อยนะคะ ถือว่าให้น้อยมากเพราะกระดาษแอดเต็มค่ะ เล่นแค่3ตัวเนาะทั้ง2หน่อยนั่นหวายคักเทพเจ้า แอดก็เน้นไป3ตัวค่ะแอดเน้น3ตัวนะคะถูกมาคุ้มกว่ารูด คุ้มกว่าเจาะ แต่ก็ติดไว้ค่ะพอได้ค่าป่นนะคะ เอาวันนี้เป็นสูตรรวมนะคะทุกคนเห็น3ตัวแอดแล้วโอ้ทำไมแอดมีแต่เลขหามก็ไม่รู้ค่ะแต่มันก็ออกแต่อย่างนี้จริงๆนะคะช่วงอาทิตย์นี้สงสัยจะเป็นทั้งอาทิตย์แหละแอดว่านะคะวันนี้เบิ้ลหน้าพรุ่งนี้เบิ้ลละแต่ยังไม่มีเบิ้ลลงมาล่างนะคะยังไม่มีเบิ้ลลงมาล่างเลยนะใช่ไหม 2-3 วันติดเบิ้ลยังไม่ลงล่างนะคะแอดจำได้ตั้งแต่วันที่6 6อุ้ยมันเบิ้ลทุกวันเลยนี่หว่า สายเบิ้ลแล้วข่อยกระมานเด้ จอบเบิ้ลมาเป็นเดือนไม่มาพอมาแล้วมาสะใจมากเลยค่ะเบิ้ล เอาไปพิจารณากันดูนะคะสำหรับ อันนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยค่ะหวยฮานอย67สวยจังเลยนะคะ67เอ้าพรุ่งนี้ใครจะรวยรวยหวยอะไรก็รวยค่ะรวยทุกหวยนั่นแหละค่ะไปหวยไหนก็ขอให้หมานนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังเนาะโอ้ยหวยมีแต่ตัวงามๆพี่น้องเอ้ยทำไมไม่มี2เลยนี่หวยแอดนี่ สวัสดีค่ะ